กราบสวัสดีมิตรรักแฟน eFootball ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม overteemch กันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุย rank กันนะครับ ไป D2 let's go โอ้โห แผนนี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีกองหน้าอีกเลย ไปเราเหมือนเดิม position 4132 เหมือนเดิมไป ลุย มา จะได้เปิดบ่งสักทีป่ะวันนี้เอา position มาเปิดหม่งเลยนะ ยังไม่ได้เปิดหม่ง เฮ้ย จ่ายบอลเร็วผมเนี่ย สวย เรียบร้อย ติดอีซาซู เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ไปปะเนี่ย เอาบอลเข้าทางเขาอีก โอ้โหโหล จานเป้ ขอใส่ โอ้โห เอ้า กล้องหลังมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห มึงง่ายเกินไปปะเนี่ย เดลิกกับใครวะ กับลูดิเกอร์ เอาไปเข้าอีก มา ได้เลิกละ ได้เลิกละ เดอะบอย นู่นเลย ฟาดไปไกลๆม้วนกัน เปิด ลูมินิเก้ โอ้โห เฟก โนบอย โอ้โห วิ่งเลยบอล เจริญสี สวย โนบอย ปานโค้ง มา โอ้โห เจอจ่ายตัดหลังลูกนี้ โอ้โห จบเลย นี่อย่างวะ แผนแนะนำเนี่ย แผนแนะนำ 41 4132 เอ้ย 4123 ผมว่ามันกว่าว่ะ ผมต้องเล่นแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้ว มา เอาในวะ จ่ายยัดกลาง วันทู โอ้โห จ่ายอะไรเนี่ย เฮ้ย เควินเดอะบอย เอา เควินเดอะบอยมือ6มา โอ้จะยิงหรือว่าจะยิงแล้วเมื่อกี้มันไปติดเขาเฉย เกือบไม่ได้เลยว่ะ ขอเดอะบอยหน่อยขอพื้นที่ของเดอะบอยโอ้โหเซฟ มา ขึ้น มุมบักแล้วฟานบัตเทนโอ้โห เนี่ยมุมบักเปิดเลยตรงเนี้ย มันจะโค้งเข้าหัว มุมบักเปิดมงชงแล้วใส่โอ้โหตามสูตร ให้ประตูมันเซฟเฉยแต่มันเซฟไม่ออก 2-0 ไปดิ อย่าบอกนะว่าออก กำลังจะเปลี่ยนตัว โอ้ออกจริงครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้า จะเป็นอะไรจะเป็น EP อะไรจะเป็นการสอนหรือว่าแจกแผนอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ EP หน้าเจอกันครับวัยรุ่น